ต่อไปคดีอาญานะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราดำเนินคดีเองเราก็ขอยื่นฟ้องศาลแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนก็คือตำรวจนะคะแจ้งความตำรวจเสร็จ ตำรวจเห็นว่าเอ่อ มีพยานหลักฐานเอ่อแล้วก็เห็นว่าน่าจะเป็นข้อเท็จจริงก็คือจะให้อัยการสั่งฟ้องอัยการก็พิจารณาอีกทีนึงแล้วก็ยื่นฟ้องต่อศาลพอศาลพิจารณาแล้วถ้าเกิดว่าเห็นว่าผิดจริงนะคะมันจะมีการบังคับ การลงโทษในคดีอาญา อยู่สองส่วนส่วนแรกคือลงโทษนิติบุคคลคือบริษัทส่วนที่สองคือลงโทษตัวกรรมการในส่วนของคดีอาญาเนี่ยโทษมันมีอยู่ห้าสถานเท่านั้นประหารชีวิตจำคุกกักขังปรับและริบทรัพย์นะคะในส่วนของการฟ้องนิติบุคคลเนี่ยนิติบุคคลเป็นเพียงบุคคลสมมุติ ซึ่งถามว่าคดีอาญาส่วนใหญ่เนี่ยจะบังคับต่อเนื้อตัวร่างกาย ก็คือการประหารชีวิตจำคุกกักขังเนี่ยไม่สามารถทำนิกับนิติบุคคลได้อยู่แล้วแต่ว่าในส่วนของคดีเราเนี่ย เอ่อ มันเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับคดีแพ่งในส่วนแพ่งด้วยก็คือมีการ สมมติว่าถ้าเราฟ้องฐานฉ้อโกงหรือว่าฉ้อโกงประชาชนหรือว่ายักยอกนะคะในสามฐานความผิดนี้มีมาตราหนึ่งที่กำหนดว่า ถ้าเกิดว่าฟ้องแล้วแล้วมีค่าเสียหายจากอันเป็นมูลเหตุจากการฟ้องเนี่ย โจทก์คือลูกค้าสามารถเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมกับกรรมการเอ้ยกับกับอัยการเพื่อที่จะเรียกร้องค่าเสียหายได้ด้วย ดังนั้นในส่วนของคดีอาญาเนี่ย เราให้ให้อัยการเข้าไปเป็นโจทก์หลักแล้วเราเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายได้แต่ว่าค่าเสียหายที่เรียกได้เนี่ยมีเพียงสองส่วนคือส่วนแรก เงินลงทุน ส่วนที่สองคือดอกเบี้ยผิดนัด นะคะ จะไม่ได้ในส่วนของ return ตรงนี้ก็จะได้เฉพาะแค่ โจทก์แล้วก็การลงโทษกับนิติบุคคลเนี่ยก็คือ เรียกค่าเสียหายส่วนกรรมการเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าการฟ้องนิติบุคคลจะทำให้กรรมการทุกคนทุกคดีจะต้องจำคุกถ้ากรรมการคนไหนที่ ปฏิบัติสุจริต สามารถพิสูจน์ได้ว่าตนเองไม่ไม่ผิดตรงนี้ก็คือ ไม่โดนจำคุกแต่ว่า ถ้ากรรมการไหนพิสูจน์ไม่ได้หรือเรามีหลักฐานพยานหลักฐานอะไรที่แบบชัดเจนแน่นอนอย่างเงี้ยก็จะทำให้กรรมการคนนั้นอาจถูกจำคุกได้ นะคะดังนั้นคือถ้าสมมุติว่าคนไหนที่แบบ ฟ้องอะตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มั่นใจว่าคุณอรุณีดีหรือไม่ดีสุจริตหรือไม่สุจริตตรงนี้เราฟ้องคดีอาญาไปยังไงเราก็ต้องฟ้องนิติบุคคลเป็นจำเลยที่หนึ่งอยู่แล้ว นะคะเพราะเราทำสัญญากับนิติบุคคล Touchwood Forestry ไม่ใช่ทำไม่ได้ทำสัญญากับตัวกรรมการ อืมตรงนี้คือจำเลยที่หนึ่งคือ Touchwood จำเลยที่สองคุณอรุณีจำเลยที่สามนายวรายุทธ จำเลยที่สี่เสเนียอย่างนี้นะคะแล้วถ้ากรรมการไหนพิสูจน์ได้ก็คือเอ่อถือว่าเขาสุจริตก็ไม่ไม่จำคุกดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ยังเข้าข้างอยู่ ก็คือฟ้องการฟ้องคดีนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องโดนจำคุกนะคะ แล้วพอสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีการเรียกร้องค่าเสียหายถ้าเขาชำระก็คือจบแต่ว่าถ้าเขาไม่ชำระก็เข้าสู่กระบวนการบังคับคดีเหมือนกันซึ่งจะเหมือนกับคดีแพ่งและเฉพาะโจทก์